อ่าเป็นไงครับกับพรีเซนเตอร์วันนี้
ฮอตเหมือนอากาศเลยนะคะ
ครับผมหมายถึงว่าพรีเซนเตอร์ฮอตเหมือนอากาศ
เออ ใช่
ใช่
เออ
อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้
เออ
แฮะ
สุดๆไปเลยได้ทำงานกับพี่เตยด้วยเออเป็นไงบ้าง
ครับผม ครับ ครับ ก็ดีแล้วก็จริงๆติดตามคือเราติดตามพี่เต้ยตั้งแต่ตัวเท่านี้ฮะแล้ว
แรงมาก
เราเราตัวเท่านี้
วันหนึ่ง ใช่ใช่ผมอายุแบบสิบสามสิบสี่อย่างเงี้ยเออแล้ววันหนึ่งได้มาทำงานกับเรียกว่าเป็นแบบว่าแบบ
เออ เออ
ไอดอลคนหนึ่งของเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีเป็นเกียรติมาก
เออ
เห็นพี่เต้ยบอกว่าตอนช่วงนี้เราแพรวๆขึ้นมาก
เออ เออ
ก็เติบโตขึ้นตามอายุครับผมตอนนี้ก็สามสิบแล้วก็
เออ เออ
ครับ
พี่เต้ยบอกว่าบอกว่าเราไม่มีความเขินไม่มีเกรงไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ย
ก็มี Biore บล็อกสุดทุกทาง
เออ
แล้วบล็อกบล็อกพี่เต้ยไปก่อน
เออเขาบอกว่าเราเริ่มต่อปากต่อคำแล้วตอนนี้
ครับผม ใช่ครับผมต้องต้องเติบโตกับการเรียนรู้บ้าง
เออ เออ
ครับ
ร่วมงานกับพี่เต้ยเป็นไงยังมีเขินมีเขินอยู่ไหมหรือว่า
ไม่ไม่เขินแล้วเพราะว่าเราทำงานบ่อยแล้วอะไรเงี้ยก็ก็โอเคแล้วก็ก็สนุกดีเพราะว่าเหมือนแบบมีเพื่อนเล่นในเซตอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าการทำงานก็รู้สึกว่าสนุกดีครับ
เออ เออจากวันหนึ่งเนาะเป็นไอดอลที่เราแบบเห็นแต่เด็กๆอะวันหนึ่งเราได้มายืนข้างเขาแล้วทำงานด้วยกันน่ะเจฟเออ
เออก็ว้าวนะหมายถึงว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยใครจะไปคิดว่าเด็กคนหนึ่งจะได้มาทำงานกับไอดอลที่เขาชอบอะไรเงี้ยเออ
เออ เออ เออ
เรียกว่าสานฝันได้ไหม
แล้วก็
ก็สานฝันวัยเด็กเหมือนกันนะเออ
เออเออ
เหมือน mission complete
ครับ อ่าครับผม
จริงๆแล้ว
เหมือนเราก็ได้ได้เจอนะตอนการทำงานพอพอเริ่มมาทำงานในวงการก็ได้เจอแบบหลายคนอย่างพี่พี่บริสแลมอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างได้เจอแบบพี่ปูพงษ์สิทธิ์อย่างเงี้ยอะไรเราก็ได้เจอแบบไอดอลในวัยที่แบบเราเด็กๆมาตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราก็
อ่า อ่า
เราก็ว้าวเหมือนกันนะได้เหมือนสานฝันวัยเด็กมันดีเลยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
เออ
แต่วันนี้เราก็กลายเป็นไอดอลของใครหลายๆคนด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าก็ <laughs> ก็หวังว่าเขาจะได้เก็บสิ่งดีๆไปใช้แล้วกัน
เออที่สำคัญคือมาทำงานพี่เต้ยพี่เต้ยหน้าเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเหมือนตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้ก็เหมือนเดิม
เออ เออ
ครับผม
ก็คือเคล็ดลับเคล็ดลับเขาเราต้องถามจากเขาไหมคะ
เคล็ดลับเขาก็คือน่าจะกันแดด
ความเด็กเนี่ย เออดีชอบ
ใช่ ผมพูดตามตรงนะว่าไอครีมกันแดดเนี่ยมันช่วยเรา
เออ
แบบว่าไม่ให้แบบผิวมัน damage จริงๆนะอันนี้เรื่องเรื่องจริงเลยเพราะว่าผมว่าผ่านมาช่วงที่มันทาจริงๆกับช่วงที่ไม่ได้ทามันเห็นผลชัดเลย
เออ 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 เออ
ครับ
เพราะเขาบอกว่าเขาอยู่กับ Biore มาสิบปีอ่ะแล้วเห็นพัฒนาการมาตลอดว่าสินค้ามันคุณภาพจริง
ครับผม ใช่อย่าง Biore เขาก็แบบครบมันก็จบที่ตัวนี้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดเยอะ
เออ อ่าโอเคเอาเราฝากหน่อยครับ
ครับ ครับผมก็ฝาก Biore ด้วยนะครับผมก็คือเนื้อไม่เหนอะหนะเหมาะสำหรับคนแบบผมอะคือแบบไม่ชอบเนื้อครีมแบบเหนียวๆอะไรเงี้ย
อ่า เออ เออ
อ่าแล้วก็กันน้ำได้ด้วยเหมาะกับช่วงสงกรานต์ที่กำลังจะถึงด้วยนะครับผมแล้วก็กันแดดได้แบบว่า
อ่า เออ
ยู วี บล็อกแน่นหนาแน่นอนครับผมฝาก
อืม
Biore ด้วยครับผมแล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์ด้วยครับผมก็คือ JeffSatur กับพีเตอร์นะครับ
เอออ่ะแซวหน่อยช่วงนี้เห็นหน้าทุกวันเลย
แน่นมากคิวฮอตสุด
งาน งานเจฟแบบว่าแน่นมากๆ
ครับ
ปี
ทั้งพรี
ครับ
ทองไหมคะเจฟ
เซนเตอร์ทั้งอีเวนต์เออปี
มีอะไรนะ
ปีทอง
ทอง
ก็ปีที่แล้วก็ถามอันนี้ก็รู้ผมรู้สึกว่าปี
ๆทองต่อ
ทุกปีมันมีความทองในแบบไม่เหมือนกัน คือ
ทองยังไงคะ
สมมุติว่าอีกห้าปี
เออ
เราอาจจะไม่ได้คิวงานแน่นขนาดนี้ เราอาจจะได้อยู่กับตัวเองอยู่กับสัตว์อยู่อะไรอาจจะเป็นคิวทองในอีกแบบนึงอ่ะก็เรียกว่าปีทองในอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
มันอยู่กับความสุขมากกว่า ตอนนี้เราสุขสนุกสนุกในการทำงานรู้สึกว่านี่ก็เป็นปีทองปีที่แล้วก็เป็นปีทองอะไรเงี้ย
เออเออแบ่ง energy ทำงานยังไงทุกวันเนี่ยมีทั้งพรีเซนเตอร์มีทั้งอีเวนต์มีทั้งร้องเพลง
ผมว่า energy ผมมาจากคนที่เหมือนคุณวันเสาร์ที่มา
เออ อ่า
คือเราให้เขาเขาให้เรา มันก็เลยรู้สึกว่าเรายังไปต่อได้เรื่อยๆ
อืม
มันไม่รู้สึกว่าเหนื่อยหรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออ
อ่า แต่วันนี้นึงตอนนี้เห็นหน้าเจฟทั่วหัวเมืองละพรีเซนเตอร์เธอแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเอ
กวาดหมดละ
ครับผมครับ
อปีนี้ปีนี้ประมาณห้าสิบตัวละ
นับหรือยังคะ
ไม่ไม่ถึงครับ
ลองนับลองนับดู
ลองลองนับหรือ
<laughs>
หรือยัง
ประมาณ
ลองนับหรือยัง
ยังกี่
สิบเจ็ดประมาณประมาณนี้ครับน่าจะประมาณนั้นครับ
โอ้โหอันนี้แค่ต้นปีใช่ไหม
ครับรวมแบรนด์แนมรวมอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
ใช่ครับ
มีส่วนไหนของร่างกายที่ยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไหมคะ
เออ
หัวใจครับ
เออ
โอ้โหคิดฟังผ่านฝั่งมาเลยนะ
เออ เออเออเพราะจริงๆเขาบอกว่าจริงๆพรีเซนเตอร์มันเป็นตัววัดความฮอตของศิลปินคนนั้นเออแสดงว่าเธอก็ฮอตมากเท่าๆกับอากาศอะตอนเนี้ย
เออ ครับ ครับ เออผมว่า
เออ
คือ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าการที่เราได้มา
อ่า
speak message ในหลาย ๆ แบรนด์อะไรเงี้ยมันหมายความว่าเออเขารู้สึกว่าเราเหมาะกับ character ของแบรนด์แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็การที่เราแบบ
อืม อ่า
มันก็เป็นเกียรติสำหรับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยที่หลาย ๆ คนเขาชอบชื่นชอบในผลงาน แล้วก็อยากให้เรา
อ่า
speak message ก็ก็ขอบคุณขอบคุณครับ
อ่า
คิวงานตอนนี้ยาวไปถึงไหนแล้ว
ถึงปีใหม่ปีหน้าครับ
เอาดีๆ
งาน
ปีนี้เต็มหมดแล้ว
จริงๆเหรอ
ใช่ครับ แต่ว่าหมายถึงว่าปลายปีก็ยังมีแต่ว่าคิวที่ยาวที่สุดคือปีปีใหม่
เออ
อ๋อที่จอง
ปีใหม่แล้ว
ที่กำลังจะถึงเนี่ยครับผม
ข้ามปี
อ๋
ใช่
งานงานเยอะอย่างนี้แล้วเรื่องสุขภาพของเรา
อ
มันเป็นมีผลกระทบไหมคะ
ก็จริงๆสุขภาพอาจจะช่วงที่ผ่านมาป่วยหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนเรียนรู้ที่จะเอ่อแบ่งเวลาได้ดีขึ้นครับผมแล้วก็ได้พักผ่อนได้เพียงพอขึ้นอะไรเงี้ยก็มีวิตามินมีอะไรมาช่วยเสริมก็มันโอเคขึ้น
เออ อ่ามันมันพอจะเอาอยู่ไหมวิตามินเนี่ย
วิตามินก็เอาอยู่นะจริงๆช่วยมากเลยนะหมายถึงว่าพอเรากินไปแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยช่วยเว้ยอะไรเงี้ยเออ
เออเออ
เรื่องส่งเรื่องเสียงนี้มีแบบ
อ่า อ่า
ต้องพัก
เสียงไม่ค่อยเสียงจะเป็นแบบว่าเหมือนถ้าจะเป็นมากๆก็คือจะเป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมมันจะเอฟเฟกต์เสียงแต่ว่าตอนนี้รักษากรดไหลย้อนมาแล้วก็โอเคขึ้นไม่ไม่มีอะไร
อืม อืมไม่ได้
แล้วเราไม่ได้รับงานร้องเพลงแบบ คอนเสิร์ตชั่วโมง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 ติดกันอะไรอย่างเงี้ยก็สามเพลงสามเพลงในงานอีเวนต์อะไร
เออ เออ อ่า
แต่ซึ่ง
อย่างเงี้ย
อ่า
สามเพลงแล้วก็ใส่สุดทุกเพลงเลยนะ
ใช่ก็
แล้วก็ไฮโน้ตเหมือนกันนะ
ไม่เสียแรงแฟนๆที่มารออยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ก็
เออ เออ
ผ่านหลายเรื่องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็ต้องให้เต็มที่ให้เต็มแรงครับ
อ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าจะหายหน้าไปละ
อ๋อไม่ไม่ถ่ายหน้าเป็นมันนานหรอกครับประมาณเดี๋ยวอีกสักพักก็เจอแล้วแต่ว่าแค่เดี๋ยวเจอกันช่วงสงกรานต์
เออ เอ
อ๋อ
ใช่
อาจจะหายไปสักอาทิตย์หนึ่ง
อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เธอจะหายไปแล้วก็ไปรับงานช่วงสงกรานต์
ใช่สงกรานต์นี่คือเจอกันแบบฉ่ำปอดอะ
แน่นๆเลย
อ่
ฉ่ำปอด
เออสงกรานต์
า
ครับผม
ว่ามาสิบงานละ
ก็ <laughs> จริงๆมีงานที่แบบติดติดกันเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเลือกที่จะแบบมันไม่ไหวบางทีเราต้องพักเราก็เลยมันบางงานที่แบบเออขอโทษจริงๆไม่รับไม่ได้เพราะว่า
เออ อ่า
ไม่งั้นสุขภาพเราจะไม่เต็มที่ในวันต่อไป
อ่า แต่เขาบอกว่าตอนนี้ยกให้เจฟเป็นศิลปินที่ไปดูโชว์แล้วคุ้มที่สุด
โอ้ยขอบคุณมากครับผมว่าทุกศิลปินมีมันเสน่ห์ไม่เหมือนกันแหละแต่ว่าถ้าบอกว่ามาดูโชว์แล้วเราคุ้มแล้วแค่นี้เราก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว
เออ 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 เอออืม
ย้อนกลับไปสงกรานต์หลายคนคาดหวังค่ะ
อ่ะ
ว่าเอ่อสงกรานต์
เอาอีกแล้วเหรอคาดหวังกัน
คุณจะ
เราจะยังไงคะ
อีกแล้วเหรอ
ถอด
ชุดบนเวทีมันจะ
ถอด
จะแบบว่า
ไม่มีชุดไหมคะ
เออ
จะแบบจะแบบ
เออมันขนาดไหน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าชุดอลังอยู่
ถอดเสื้อเล่นน้ำเธอ ชุดอลังด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่าได้เห็นผมหัวเปียกเหมือนลูกวัวพุ่งคลอดแน่นอน
เออ เออแต่แต่
ก็คือเราจะเปียก
ใช่
ชุดจะมีแบบว่าชุดแบบจะไม่ไม่เต็มเท่าไหร่
แน่นอน
ชุดก็จะมามีบางอีเวนต์ชิลบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยตามตามแรงน้ำอ่ะแรงดันน้ำที่ยิงกันเข้ามาแต่ก็ก็อย่ายิงแรงมากให้ผมยิงลงไปก็พอ
รับหน้าร้อน เออ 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 คน
เออ
คนคาดหวังให้เจฟแบบว่ากระชากเสื้อ
อ๋อ
เปียกน้ำเออ
เออใครเนี่ย น่ากลัวมาก
ถามแทนถามแทนคุณวันเสาร์
อ๋อ
เออ
บอกชื่อมาเลยคุณวันเสาร์คนไหน ครับผม
เออมันจะมีไหม
ก็ไปลุ้นกัน
เออ
เนาะ
ก็รอดูรอดูรอดู
เออเขาบอกเออ
ว่าจะฉับปอดขนาดไหน
เออครีเอทีฟชุดเจฟนี่ต้องทำงานหนักมากอะออกอีเวนต์แต่ละทีอะ
ก็เนี่ยครับเห็นเขายังไปเดินหาเสื้อเลยหาอะไรอยู่
อันนี้จริงหรือมุก
อ๋อ
อ่ะไม่จริงอันเรื่องจริงเลยเมื่อกี้เดินผ่านไปดูเสื้ออะไรอยู่
เออ เออ
แล้วมีบีฟไหมอยากได้แบบไหน
ครับผม
เออ
มีมีมีเขาก็จะส่งมาให้ดูแล้วก็แบบวงไปให้
อ่า
อ่า
ใช่
แสดงว่าทุกงานที่มันเซ็กซี่อะไร
เออเออ
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องผ่านตาใช่
ก็คือผ่าน อ่า
อ่า
มันเซ็กซี่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเออ
เออ
ชุดพันกระดาษทิชชู่
เซ็กซี่ ชุดพันกระดาษทิชชู่
ชุด โอ้โหในธีมอะไรอ่ะ ในธีมแบบว่า
เขามีพันเทปแล้วไง
เตรียมพร้อมเปียกน้ำเออแล้ว
ตีมพอเปียก
อ๋
ก็พัน
อ่ะสาดแล้วเปียกเลย
อ
เออ เปียกเลย
เออ
แบบเปียกไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้เออ
เอออันนี้คิดงานแทนครีเอทีฟ
อ๋อขอบคุณมากยังยังว่างอยู่นะบริษัทยังว่างอยู่นะ
เออ เออ เขามีคนอยากขอบคุณครีเอทีฟเหมือนกันเห็นชุดจึ้งสุดๆแต่ละงานที่ขึ้นเวทีเนี่ย
อ๋อ ครับผม ก็ได้ enjoy ในทุกๆที่เราใส่ใจในทุกอย่างเออหัวจรดเท้าเพลง
เออ เออ เออ
list เพลงทุกอย่าง
อ่าอ่ะ
ขออีกหนึ่งเรื่องเรื่องบัตรคอนเสิร์ตหลาย
คอนเสิร์ตไหมเออ คอนเสิร์ตเรา
ครับ
คนก็คือบอกว่าเป็นศิลปินที่แบบ เขาเรียกอะไรนำทางในการตามล่าหามิจฉาชีพ
อ๋อ ก็อย่างที่บอกคือมันนิสัยไม่ดีอะหมายว่าการที่ทำแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนก็เงินมันเป็นเรื่องสำคัญบางทีเขาเก็บเงินมาทั้งเดือนแล้วมันโดนหลอกไปอย่างเงี้ยอ่ะใครจะรับผิดชอบเขาอะใช่ไหมฮะมันก็
อ่า
ก็ตามที่ว่าไว้เลยอะคือครับ
คือเราอยากจะแบบตามตัวให้ได้จริง ๆ แบบถึงต้นตอของ
จริงๆจริงๆก็มีทีมทีมอยู่ที่ตามหาว่าใครเป็นใครเพราะพวกนี้ใช้
คนทำใช่ไหม
acc ที่มันแบบเปิดแล้วก็ปิดเป็น acc หลุมอย่างเงี้ยบางทีเป็น acc เดิมก็มีนะ
อืม
ก็ list ก็ทีมสตูก็ list ไว้ในอ่า account สตูว่ามี
อืม
acc ไหนได้บ้างแล้วก็ไปตามตอบที่เป็นมิจฉาชีพบ้างอะไรเงี้ย
อ่าจริงๆเราก็เห็นใจถูกไหมเห็นใจคนที่เขาแบบ
โอ้มันมันยิ่งกว่าเห็นใจอ่ะมันคือแบบ
เออ เออ
โอ้โหมันแบบ
บางทีเขาเก็บเงินมาทั้งชีวิตเออ
เออบางที อย่างแฟนคลับบางคนเขาอายุน้อย เอ่อบางคนเขาทำงานหนักบางคนเขานี่คือเงินก้อนหนึ่งที่เขาเจียดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม อยากมา เออ อยากมาซื้อความสุขอ่ะเออ
เอออย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหว
เออโมโหแล้ว
โยนลงน้ำเลย
เออโมโหแล้วโมโห
<laughs> เออเริ่มเริ่มโกรธ
อันนี้อันนี้โกรธยังอันนี้
โม
เริ่มโกรธแล้วเริ่ม
โกรธยัง
อันนี้อันนี้โมโหแทน
โกรธแล้วเออเริ่มเริ่มโกรธแล้วเริ่มโกรธแล้ว
อันนี้โมโหแทนแฟนๆ
สมมุติว่าสมมติหา
เออ
เออ
เจอแล้วได้เจอหน้าคนที่ทำจริงๆมิจฉาชีพจริงๆอยากจะพูดเลยเหรอคะ
เออ
จะพาไปที่นั่นเลยไปที่โรงพัก
เอ
ไปด้วยกันเออ
อ เออ
ต้องต้องได้เห็นดีกันอ่ะเออ
เออ ฝากบอกเขาไหมคะว่าแบบอย่าไปทำอ่ะมันไม่โอเค
ผมว่านี่มันเป็นเป็นเรื่องของ
สำนึกเหรอมันเกินจิตสำนึกปะอืม
มันมันเป็นอยู่ข้างในอ่ะเออ เออมันยากแต่ว่าวิธีการต้องป้องกันด้วยด้วยทางกฎหมายดีกว่า
อ่า
อืม
ทำให้เป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยถ้าจับได้คนหนึ่งก็ต้องแบบให้สื่อประโคมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออบอกเลยอย่ามาลองดีกับเจฟนะ
อืม คาดหวังไหมว่าให้จับได้
เออโกรธแล้วเนี่ยเออ
เออโกรธแล้วเนี่ย
เออ นี่โกรธแล้วเหรอโกรธจริงแล้วเหรอ
โกรธโกรธจริงโกรธจริง
เออ เออ
โกรธจริงโกรธจริงครับ
เออ
เอาใจช่วยนะคะ
อืมอ่ะแล้วคอน
โอเคเรียบร้อย
คอนเสิร์ตเราซ้อมไปถึงไหนแล้วคอนเสิร์ตใหญ่
ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับใช่ก็เตรียม
อ่า
list เพลงเตรียมอะไรเสร็จเตรียม guest เสร็จแล้ว
อ่า เตรียม guest เราด้วย
guest ว้าวมาก
จริง
spoil
ใน
เปล่า
ได้เลยพูดได้เลยพูด
สองวัน
spoil ได้ไหม
ได้เลยเมื่อวานบอกว่าไม่ซ้ำกัน
สื่อมาจากสื่อไหนครับเนี่ย ไม่ยังไม่บอกยังบอกไม่ได้
อ่า
เออ guest ก็คือสุดๆเลย
ใช่ใช่เป็นเป็นแบบว่าสองวันไม่เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์แน่
อ่
อ๋อ
แต่เซอร์ไพรส์เนี่ยคือแบบว้าว
า อ่า
อันนี้เลือกจากอะไรคะเกส
เลือกจากความเลือกจากส่วนตัวของผมเอง
ส่วนตัวชอบเอง
เออชอบผลงานบ้างชื่นชอบ
เออ เออ
นี่แล้วพูดเยอะไม่ได้ด้วย
เออ
อะไรอย่างนี้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
เออ อ่ะเขาบอกว่าคนที่จะมาขึ้นเวทีกับเจฟนี่เสียงต้องอลังการ
ผมว่าไม่ไม่เชิงครับมันที่
เออ เออ
คือเสียงอลังการไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นการเป็นนักร้องไม่หมายความว่าต้องเสียงอลังการเพราะฉะนั้นการเป็นนักร้องคือมีสไตล์ในของตัวเอง
เออ อ่า อืม
เอ่อหรือไม่เป็นนักร้องก็ได้นะ
อ่า
คือผมว่าแล้วแต่
อ่า
ว่าเป็นใครแต่จะมี
อืม
guest ที่ไม่ได้เป็นนักร้องก็ด้วยก็มีนะ
อ่ะอ่า
อ่า
เอาละ
เป็นใครดี
เออ list list เพลงนี่เตรียมยังไงคะร้อยกว่าเพลง
เอ
อัน่นี้ถาม
อยากนะแต่ว่า
เออ
คอนเนี้ยก็จะมีเพลงที่มันมีของเราด้วย
อ่า
เพลงที่เป็นเพลงที่กำลังจะปล่อยด้วย
อ่า
แล้วก็เป็นเพลงที่แม้ที่ทุกคนน่าจะรู้จักด้วย
อื
แกล้งๆถามสมมติคนที่กดบัตรได้วันที่สองอยากดูเกสวันแรกทำยังไงดีคะ
ม เออ เออ
ย้อนเวลามาแล้วครับ <laughs> ทำไม่
ซื้อทั้งสอง
เออ
ได้
ต้องซื้อสองวันนะเขาก็กดดักยากเหมือนกันนะ
เออใช่เพราะเขา create ว่า guest ไม่เหมือนกัน เออ
ก็ เอาเป็นว่าแต่ละวันมีจุดเด่นไม่เหมือนกันดีกว่าเออเพราะฉะนั้นก็เดาเอา
อ่า
นะครับผม
เออ ก็คือเขาเขาคิดมาแล้วแหละว่าอยากให้เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
เออเพื่อความว้าว
ใช
โอเ
่
โอเคค่ะขอบคุณค่
ค ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณครับพี่ๆ
Welcome to Star Society.